มีลูกค้าถามค่ะว่าปลากระพงคุณเหมยกับปลากระพงสามรสเหมือนกันไหม
บังเอิญแล้ว
พอถามแล้วพนักงานเหมยตอบไม่ได้ค่ะ เหมยก็เลยจะมาอธิบายตรงนี้นะทุกคนถามว่ามันเหมือนปลาสามรสไหมก็ไม่เหมือนนะรสชาติก็จะมีเปรี้ยวหวานเค็มเหมือนกันค่ะปลากระพงคุณเหมยอ่ะจะเอาพริกแห้งกับกระเทียมไปผัดให้หอมเลยค่ะ
ถาม แต่
แล้วเราก็จะใส่หมูสับลงไปด้วยสองขีดค่ะ ผัดจนให้หมูสุกค่ะ หอมมากอะวินาทีเนี้ยทุกด้วยความมันเป็นพริกแห้งแล้วก็กระเทียมไทยอะบอกเลยว่ามันเผ็ดและร้อนมากค่ะ
คน
เมนูเนี้ยก็จะเติมน้ำซุปลงไปหนึ่งเสียแบบนี้เลยนะ ทุกคนเต็มๆค่ะปรุงหวานปรุงเปรี้ยวปรุงเค็มค่ะ
ก็จะ
ทุกคนเมนูเนี้ยทุกคนต้องกินกับข้าวหอมมะลิร้อนๆถึงจะเข้ากันค่ะ กินเปล่าๆไม่ได้ค่ะเพราะรสชาติมันจัดจ้านมากหมูสับไม่พอก็จะใส่กุ้งปลาหมึกลงไปด้วยค่ะ
ใส่
แล้วก็เนื้อปลาหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็ใบขึ้นช่ายและต้นหอมค่ะ
ผัด
ให้น้ำอ่ะซึมเข้าไปในเนื้อปลาบอกเลย กินกับข้าวอร่อยมาก มันจะเหมือนผัดใบขึ้นช่ายก็ไม่ใช่
มาก
มันจะเหมือนแบบปลาสามรสก็ไม่ใช่นะทุกคน พอเสร็จแล้วก็สาดเหล้าจีนลงไปค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟบนตัวปลาได้เลยค่ะทุกคน เอาง่ายๆที่ลูกน้องเหมยอ่ะมันอธิบายไม่ถูกคือรสชาติมันแปลกใหม่ มันจะเหมือนอะไรสักอย่างก็ไม่เหมือนนะทุกคน แต่บอกเลยอร่อยค่ะ กินกับข้าวร้อนๆหอมต้นหอมขึ้นช่ายขึ้นมาเลยเวลากินนะทุกคน อยากรู้ก็ต้องมาลองนะ